ดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้พี่ดุษณีจะพามาปอกหน่อไม้ จะทำหน่อไม้จะแกงหรือว่าจะนึ่งหรือว่าจะทำอะไรดีนะคะ มาเลย มาเลยมาเลยนะคะว่าใครชอบแกงหรือว่าใครชอบทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเพื่อนๆหน่อไม้ หน่อใหญ่มาก หน่อไม้หน่อใหญ่ๆจะพาเพื่อนๆมาทำ อะไรดี ใครจะกินแกงหน่อไม้ส้มยังไงก็คอมเมนต์มาค่ะเล่นๆกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ 27 กรกฎาคม ใกล้จะวัน พรุ่งนี้แล้วเนาะเป็นวันพระราชสมภพของพ่อหลวง ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ปอกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง คลิปนี้พูดคุยกันนะคะไว้ไลฟ์หน้า ค่อยว่ากัน ปอกหน่อไม้หน่อใหญ่ๆแล้วทำอะไร ปอกเสร็จแล้วค่อยว่ากัน แบ่ง เป็นไว้ซุปเผาทำ นี่เป็นยังไงคะหน่อใหญ่ไหมเอ่ย ใครทายถูกว่าหน่ออะไร หน่อไม้อะไรรู้แหละว่าเป็นหน่อไม้แต่ชื่อหน่อไม้น่ะชื่อหน่อไม้อะไรดูเพื่อนๆเอ้ย ได้มา10 กว่าหน่อก็แทบจะเอามาไม่ไหวแล้วมัน หน่อมันใหญ่10 กว่าหน่อก็ เนี่ย ลำพัง ถ้าจะซุปเลยนะ2 หน่อ ได้เยอะ จะแบ่งเผาสัก2 หน่อ เอาไว้ ให้ ลูกสาวซุป ก็ต้องก่อไฟถ้านึ่งก็ต้องก่อไฟนึ่งอ่ะอุ้ยนั่นเห็นไหม พี่ดุดซื้อถ่านมาแล้ว ซื้อถ่านมาแล้ว3 ถุง ปกติถ้าทำอยู่บ้านนอกเนาะ มีฟืนมีถ่านอยู่บ้านนอกก็ทำแบบสบายสบายนี่ทำอยู่ในเมืองก็เลย ต้องระมัดระวังเรื่องควันไฟหน่อย นี่ อ่อนดี หน่อไม้อ่อนๆแบบนี้นะมันหักทำยังไงล่ะเนี่ย ทำหน่อไม้ส้มเนาะ อ่อนๆค่ะ เนี่ย ดูแต่ละหน่อ ใหญ่มาก แกงหน่อเดียวก็ไม่หมดค่ะ อันนี้เอาไว้เผา เอาไว้เผาดีกว่า เอาไว้เผาสองหน่อ เผาสองหน่อก็รับประทานไม่หมดแล้วล่ะค่ะ เอาไว้เผารอบเย็นเนาะ เพราะว่าเผาแล้วก็เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็ต้ม อุใส่ยานางซุปประมาณนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้พี่ดุษณีเดี๋ยวปอกดูก่อนว่าจะทำหน่อไม้ดองหรือว่าจะนึ่ง ถ้านึ่งแล้วต้องผ่าค่ะ ผ่าตัวนี้เพราะมันหน่อใหญ่มันจะได้จืดไวเนาะ เอาเป็นว่านึ่งเท่าที่ว่าเป็นยางเหมือนสีน้ำมันพืช สีน้ำมันพืชจะออกแดงๆสักนิดนึงประมาณนั้นนะคะ เก็บไว้กินนานๆได้ค่ะ แต่ถ้าต้มน้ำยังข้นๆอยู่เนี่ย เอาไว้ไม่นานเดี๋ยวก็เน่าเปื่อย แบบนี้ มันคันเป็นคนภาคอีสานเขาบ่เอิ้นว่าหน่อไม้เลี้ยง เขาเอิ้นว่าหน่อไม้ เอ้ย เขาบ่เอิ้นว่าหน่อไม้สังไพรค่ะพี่น้อง นี่ ดูนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอบเย็น เดี๋ยวนึ่ง คุยเป็นเพื่อนกันเนาะ คุยเรื่องบักทุย เอาไว้คืนนี้ไว้นึ่ง ก็จะทำไปเรื่อยๆแหละค่ะ เอาไว้ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็มานึ่ง มาคุยกันเรื่องบักทุย ว่ามันทำยังไง มีเรื่องจะต้องเล่าให้เพื่อนๆเราฟังเยอะค่ะ ไปบ้านมาเที่ยวนี้ก็ไปเจอพี่น้องร่วมโลกเข้ามาอาศัยหมู่บ้านพี่ดุษณีอยู่ มาจากทางสุรินทร์นู่นแหละ ประมาณเกือบ 30 คนค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหาที่ให้พำนักพักพิง เดี๋ยวเย็นมาคุยต่อนะคะ นี่ ต้มจืดๆหรือไม่ก็นึ่ง หวานๆค่ะ จิ้มน้ำพริกกะปิ แต่พี่ดุษกินไม่ได้หรอกค่ะ ฟัน เหงือกจ๋าฟันลาก่อน นี่แหละค่ะ ข้าวๆเนี่ยที่ปอกเสร็จ หน่อใหญ่ๆ จะประมาณนี้ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณน้องๆ ที่ไม่ลืมกันเนาะ แวะเวียนเข้ามา ดูคลิปให้ประจำประจำ มีข่าว มีข่าวจะมาเล่าสู่กันฟัง คุยกันเบาๆ สมองเนาะ ของเราก็ขึ้นชื่อว่ามีช่องอยู่กับเขานี่แหละ ก็มาล่องป้องแป้งไปเรื่อยๆ เปื่อยๆ ไปเหมือนยายชีเห็นหำพระนั่นแหละ พูดก็ไม่ได้ กลัวพระจะอาย ไปๆ มาๆ ก็มาขายหน้าตัวเองก็คือ อ่ะ นี่ ไม่รู้จะทำยังไงกินดีค่ะเพื่อนๆ ทำอะไรมันก็ดีไปหมด สำหรับคนมีฟันดีๆ น่ะเนาะ คนนี้ที่มีฟันดีๆ กินอะไรมันก็อร่อย โอ้ย ทั้งหมู่บ้านน่ะจะมีอยู่ที่เดียวแหละหน่อไม้แบบนี้ ส่วนมากจะเป็นหน่อไม้ปลูกธรรมดา อันนี้หน่อไม้ จะว่าหน่อไม้สังไพรก็บ่แม่น แต่ว่าหน่อไม้อีหยังดีล่ะ หน่อไม้ไผ่บ้านก็ไม่ใช่นะคะ พี่ดุษณีทำคลิปอยู่เมื่อเช้านี้ ไลฟ์สดไป 10 นาทีนั่นแหละ นั่นแหละ ต้นตอของกอมันปกตินะ มันสวนนี้นะ 30 40 กว่าปีแล้วค่ะ มันก็เลยจะออกช้าๆ หน่อย ปีที่แล้วนะเยอะ ออกเยอะ สับไม่ทันเลย สับวันเว้นวันยังสับไม่ทันเลย สับทุกวัน สับท้ายสวนหัวสวน สับทุกวันไม่ทัน ปีนี้นะรู้สึกว่าจะออกห่างๆ หน่อยเนาะ มีน้อยก็กินน้อยแหละปีนี้เนาะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ แม่ดุษณีสปาชาแนลเด้อ เดี๋ยวจะจบคลิปตรงนี้แล้วก็จะลำเลียงใส่ถุงนึ่ง สักสองสามถุง ถุงละสองหน่อก็พอเนาะ เพราะว่าหน่อใหญ่ ถ้าอยู่บ้านนะไปเอาได้ตลอดแหละ ทีนี้ว่าอยู่ไกลเนี่ย เอามาแค่นี้ก็หนักนะคะ เวลารถนะมันสูงไง จะให้คนจะช่วยดันรถมันจะได้ตึงๆ รถจะได้ตึง รถจะได้ตรงๆ จะได้ออกตัวได้ง่ายๆ ทีนี้มาพลอยมาปั้มอยู่ข้างหน้า แพ้หลังค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวก็ซ่อมใหม่ใส่ถุง โอเคเนาะ พวกนี้ ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละค่ะ ปกติถ้าแกงสองหน่อนี่นะโอ้ยเต็มหม้อใหญ่ๆเลยสำหรับแกงให้อร่อยแกงเท่านี้ก็พอ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ ที่แวะเข้ามาชมเนาะคุยกันเล่นๆสัพเพเหระกันไปนี่ไงหน่อไม้ที่ปอกแล้ว เอาไว้เผาสองสามหน่อ ขอบคุณค่ะอีกครั้งหนึ่งบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันรอบค่ำนะคะ